สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเล่าสู่กันฟังคราวนี้นะครับ ก็ มีคอลเลกชันใหม่ของทาง Nike นะครับที่ collab กับทาง Liverpool นะครับในที่สุดนะครับ Nike ก็ออกรองเท้า เวอร์ชัน Liverpool ออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวรองเท้าที่ทาง Nike collab กับทาง Liverpool นะครับทาง Nike ก็ได้เลือกเอา โมเดล ของ NikeAirHuarache นะครับ ก็จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ สำหรับเจ้ารองเท้า NikeAirHuarache นะครับที่ collab กับทาง Liverpool เนาะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับซึ่งสีโทนหลักๆเนี่ยก็จะเน้นเป็นโทนสีขาวแดงแล้วก็มีแถบสีเหลืองนะครับ ซึ่งวัสดุที่ใช้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นวัสดุหนังเทียมและก็ผ้าเมชสีขาวนะครับก็จะมี แซมด้วย ตัวที่เป็นแถบพลาสติกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามาดู โดยรอบกันนะครับว่าเจ้าตัวรองเท้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นมุมมองด้านบนของเจ้าตัวรองเท้านะครับซึ่งถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นตัวตารางหมากรุกที่เป็นสีขาวแดงนะครับก็ส่วนมากก็ทาง Liverpool ก็จะใช้เป็นตารางหมากรุกแบบนี้นะครับแล้วก็คาดด้วยแถบสีเหลืองตรงลิ้นรองเท้าจาก ข้างบนลงข้างล่างนะครับ ส่วนด้านข้างก็ยังเห็นเป็น ลายตารางหมากรุกอยู่นะครับแล้วก็จะมีแถบสีแดงนะครับแถบสีแดงแล้วก็จะมีหนังกลับที่เป็นสีขาวนะครับ ส่วนบริเวณส้นรองเท้านะครับก็จะเห็นคำว่า Air นะครับแล้วก็มีคำว่า Nike นะครับซึ่งมันจะมีกิมมิคนะครับอยู่ที่ ด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกิมมิคกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนบริเวณพื้นรองเท้าก็ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกถึง Liverpool นะครับก็จะเป็น ลักษณะทั่วไปเนาะ ของ Nike Air รุ่นนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับก็จะเป็นผ้าเมชนะครับแล้วก็ ห่อหุ้มด้วยตัวที่เป็นหนังกลับนะครับแล้วก็จะมีการสกรีนลายตารางหมากรุกนะครับ ก็จะมีการเจาะรูเพื่อระบายอากาศนะครับเพื่อไม่ให้รองเท้ามันอับเนาะ ส่วนด้านในพื้นรองเท้านะครับก็จะเน้นเป็นสีแดงกำมะหยี่นะครับแล้วก็มีการปัก ตรงบริเวณ ส้นเท้านะครับเป็นโลโก้ LFC แล้วก็ Nike นะครับ ส่วนบริเวณลิ้นรองเท้าด้านบนนะครับเราก็จะเห็นเป็นลายตารางหมากรุกเหมือนเดิมแล้วก็จะเห็น ตัวโลโก้ Nike นะครับที่สามารถแกะออกได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นกิมมิคนะครับเป็นกิมมิคที่จะใช้กับ รองเท้า Nike Liverpool คู่นี้นะครับ ตรงบริเวณส้นด้านหลังเนี่ยครับก็สามารถแกะออกมาได้นะครับซึ่ง ตรงบริเวณด้านหลังเนี่ยตอนแรกเราจะเห็นคำว่า Nike นะครับซึ่งลูกเล่นของรองเท้าคู่นี้นะครับก็จะมีการแกะและก็ติดตามที่เราต้องการนะครับ ตัวที่แกะแล้วก็ติดนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับก็จะมีหลักๆก็คือตรงบริเวณลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นโลโก้ของ Liverpool นะครับเป็น LFC เนาะส่วนบริเวณ ส้นเท้าด้านหลังนะครับก็ก็จะเขียนคำว่า YNWA แล้วก็ทับอยู่ตรงบริเวณโลโก้ Nike นะครับ เวลาติดแล้วก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนาะ ข้างหนึ่งเป็น โลโก้ Nike ที่กำลังแกะออกอีกข้างหนึ่งก็เป็นคำว่า YNWA แล้วก็โลโก้ Nike นะครับ ส่วนบริเวณลิ้นรองเท้าก็ตรงนี้นี่แหละครับก็สามารถแกะคำว่า NikeAirHuarache ออกไปได้แล้วก็เอาโลโก้ของ Liverpool มาติดแทนได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสาวก Liverpool นะครับก็รอกันมานานนะครับในที่สุดทาง Nike ก็ออก รองเท้าคอลเลกชันของ Liverpool ออกมาแล้วนะครับซึ่งการวางจำหน่ายก็เห็นว่าเร็วๆนี้นะครับยังไม่มีกำหนดนะครับ ทางเมืองนอกเนี่ยน่าจะเร็วๆนี้ส่วนประเทศไทยยังไม่มีกำหนดนะครับ สำหรับเล่าสู่กันฟังนะครับ Nike x Liverpool นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่ ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เล่าสู่กันฟังคราวหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ